บทที่ 1044 เป็นไปได้ไหมว่าพลังลึกลับในร่างกายของเขาคือพลังของมังกร และพลังนี้มาจากการหลอมรวมของคริสตัลมังกรสองอัน เฉินผิงมองไปที่หนิงจือและกู่ข่ายหยวนในที่สุด เขาก็รู้พลังแห่งมังกรศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับการกลืนคริสตัลมังกรเพียงอันเดียว นั่นคือคริสตัลมังกรนั้นมีพลังชี่อยู่บ้าง แต่ใครจะคิดว่าการกลืนคริสตัลมังกรสองอันจะให้ผลที่แตกต่างออกไป เมื่อได้ยินเสียงคำรามของหนิงจือ กู่ข่ายหยวนก็ขจัดความโศกเศร้าออกไป เจตนาฆ่าก็ฉายแววในดวงตาของเขา จากนั้นก็คำรามเสียงดัง เห็นเพียงเข็มทิศที่ร้าวเริ่มส่องแสงอีกครั้งในขณะนี้ และกู่ข่ายหยวนทั้งคนก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสง ในไม่ช้าร่างกายอันผอมบางของกู่ข่ายหยวนก็เริ่มบวมและกล้ามเนื้อทุกๆตารางนิ้วในร่างกายของเขาก็ถูกห่อหุ้มด้วยแสง เหมือนยักษ์แห่งแสง เข็มทิศลอยอยู่เหนือหัวของกู่ข่ายหยวน และดูเหมือนว่าหนึ่งคนและอาวุธหนึ่งชิ้นจะหลอมรวมเข้าด้วยกัน เฉินผิงถ้าแกทำลายอาวุธวิเศษของฉัน ฉันจะฆ่าแก กู่ข่ายหยวนปล่อยเสียงคำรามออกมา และร่างกายของเขาก็ราวกับสัตว์ร้าย หนิงจือโบกมือและหยิบดาบที่ตกอยู่บนพื้น ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งการสังหาร เราฆ่าเขาด้วยกันและสมบัติบนร่างกายของเขาจะเป็นของเรา หลังจากที่หนิงจือพูดจบ เขาก็เหวี่ยงดาบไปทางเฉินผิง พลังงานดาบที่น่าสะพรึงกลัวส่งผ่านคลื่นอากาศ ดูเหมือนจะฉีกพื้นที่ทั้งหมดออกจากกัน กู่ข่ายหยวนก็ลงมือในเวลาเดียวกัน จู่ๆก็ต่อยออกไปราวกับเลเซอร์มุ่งหน้าตรงไปยังเฉินผิงความเร็วนั้นเร็วมาก เมื่อเผชิญกับการโจมตีพร้อมกันของคนสองคน เฉินผิงขมวดคิ้วและใบหน้าของเขาก็เคร่งขรึมมาก หลังจากชั่งน้ำหนักข้อดีและข้อเสียแล้ว เฉินผิงก็ยกดาบสังหารมังกรขึ้นในมือของเขา และเหวี่ยงดาบโดยตรงเพื่อพบกับพลังดาบอันน่าสะพรึงกลัวของหนิงจือ เฟียง มีเสียงดังและพลังดาบทั้งสองปะทะกันทำให้เกิดเสียงแหลม อย่างไรก็ตามหมัดของกูข่ายหยวนมาถึงตรงหน้าเขาแล้ว เฉินผิงต้องการหลบเลี่ยง แต่มันก็สายเกินไป เขาทำได้ เพียงใช้ร่างสีทองที่ไม่อาจทำลายได้ จนสุดขีด อย่างรวดเร็ว ก่อตัวบนร่างของเฉินผิง ชุดเกราะทองคำ ตุบตุบตุบ ด้วยเสียงอึกกระทึก3 ครั้ง เฉินผิงรู้สึกว่าอวัยวะภายในของเขาร่วงหล่น ปรากฏว่าหมัดของกูข่ายหยวนดูเหมือนจะเป็นหมัดเดียว แต่จริงๆแล้วเขาชก3 ครั้ง หมัดทั้งสามโจมตีเข้าที่หน้าอกของเฉินผิง แม้ว่าแรงส่วนใหญ่จะถูกต่อต้านโดยร่างกายของเฉินผิง แต่ก็ยังมีพลังทะลุทะลวงที่ทรงพลัง ซึ่งไม่สนใจร่างสีทองที่ทำลายไม่ได้ของเฉินผิง และเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาโดยตรงและโจมตีอวัยวะภายในของเขา พลังนี้ทำให้ตันเถียนในร่างกายของเฉินผิงสั่นสะเทือน โดยตรง และพลังชีในร่างกายของเขาก็ยุ่งเหยิงเช่นกัน ไม่สามารถรวมเข้าด้วยกันได้ชั่วขณะหนึ่ง เมื่อเห็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่พลังชีของเฉินผิงตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายกู่ข่ายหยวนก็เหวี่ยงหมัดอีกครั้ง โจมตีเฉินผิงอย่างแรง และส่งร่างของเขากระเด็นออกไป หลังจากล้มต้นไม้กว่า10ต้นติดต่อกัน ร่างของเฉินผิงก็หยุดลง และเลือดก็ไหลล้นออกมาจากมุมปากของเขา เฉินผิงปรับการหายใจและพยายามอย่างหนักเพื่อสงบออร่าในร่างกายของเขา ด้วยความแข็งแกร่งอันน้อยนิดของแก แกควรมอบคริสตัลมังกรบนร่างกายของแกอย่างเชื่อฟัง เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดทางร่างกายอีกต่อไป กู่ข่ายหยวนมีสีหน้าเยาะเย้ย หนิงจือเห็นว่าเฉินผิงไม่สามารถรับมือกับกู่ข่ายหยวนได้และความกังวลใจที่มีเพิ่งรู้สึกผ่อนคลาย ดูเหมือนว่าคริสตัลมังกรเพิ่งจะถูกหลอมรวม และเฉินผิงยังไม่เชี่ยวชาญพลังของมังกรอย่างเต็มที่ เฉินผิงไม่ได้พูดเขาใช้เวลาสั้นๆนี้เพื่อควบคุมพลังปราณในร่างกายของเขา อย่างไรก็ตามกู่ข่ายหยวนไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่เขามีประสบการณ์การต่อสู้มากมายและมีอาวุธอาถรรพ์ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะจัดการ ถัดจากเขาคือหนิงจือที่กำลังมองเขาอย่างกระตือรือร้น เมื่อเผชิญหน้ากับคนทั้งสอง ครู่หนึ่ง เฉินผิงก็ยังนึกไม่ออกถึงวิธีที่จะจัดการกับศัตรู บทที่ 1045 หยุดพูดไร้สาระกับมันได้แล้วฆ่ามันก่อน หนิงจือรู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปได้ เขาจึงถือดาบโจมตีเฉินผิงอีกครั้ง แต่คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ตอบโต้หนิงจือ แต่หลบและหลีกเลี่ยงดาบอันแหลมคมนี้ ร่างกายของเฉินผิงเพิ่งหลบการโจมตีด้วยดาบของหนิงจือจากนั้นพลังอันรุนแรงของกู่ข่ายหยวนก็โจมตี กู่ข่ายหยวนคำนวณช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเฉินผิงที่จะหลบจากนั้นจึงเปิดการโจมตีอย่างกระทันหันเมื่อเฉินผิงเพิ่งหลบการโจมตีจากหนิงจือได้ และก่อนที่เขาจะยืนหยัด เขาก็ถูกโจมตีกระทันหัน แน่นอนว่าคราวนี้กูข่ายหยวนประสบความสำเร็จอีกครั้ง และทุบเฉินผิงกระเด็นห่างออกไปกว่า10 เมตร ตอนนี้เฉินผิงถูกโจมตีจากทั้งสองฝ่าย และใบหน้าของเขาก็เคร่งขรึมมาก คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ปรับลมหายใจ แต่เขากลับพลิกดาบสังหารมังกรในมือเล็กน้อย จากนั้นร่างกายของเขาก็สั่น และในไม่ช้าเฉินผิงอีกคนก็ปรากฏตัวขึ้น จากนั้น 3 4 5 5 คนที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับหนิงจือและกูข่ายหยวนรัศมีของพวกเขาเหมือนกันทุกประการ เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกได้ว่าใครคือเฉินผิงตัวจริงจากรัศมีของเขา เมื่อเผชิญหน้ากับเฉินผิงที่เหมือนกัน5คนกู่ข่ายหยวนก็ตกตะลึง แต่หนิงจือหัวเราะอย่างไม่ชอบใจ ฉันนึกไม่ถึงว่าแกจะเรียนรู้ทักษะเวทดาบเก้าเงาของอิจิโร่ วาตานาเบะ แต่ภาพลวงตาเหล่านี้สามารถหลอกคนอื่นได้เท่านั้น ต่อหน้าฉันมันไม่คุ้มที่จะพูดถึง จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูสิ หลังจากที่เฉินผิงพูดอย่างนั้น ดาบเล่มแรกของวิชาดาบเก้าเงาก็มุ่งตรงไปหาหนิงจือ พลังดาบอันน่าสะพรึงกลัวทั้งห้าทำให้โลกโดยรอบเปลี่ยนสี หนิงจือหัวเราะอีกทีและดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อย และดาบในมือก็ส่งเสียงหึง เขารู้ว่าในบรรดาพลังดาบทั้งห้ามีเพียงอันเดียวเท่านั้นที่ทรงพลัง และอีกที่เหลือไม่ต้องพูดถึง ตราบใดที่เขาพบพลังดาบที่ทรงพลังที่สุด1ใน5และสกัดกั้นมันด้วยดาบเล่มเดียว มันก็จะไม่มีอะไรในกอไผ่ น่าเสียดายที่พลังดาบทั้งห้าพุ่งเข้าหาหนิงจืออย่างรวดเร็ว เมื่อพวกมันมาถึงหน้าหนิงจือทันใดนั้นใบหน้าของหนิงจือก็ดูแย่มาก เพราะเขาค้นพบว่าปราณดาบทั้งห้านี้มีเจตนาฆ่าที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และดูเหมือนว่าแต่ละเล่มจะสามารถบดขยี้เขาให้เป็นชิ้นๆได้ หนิงจือทำอะไรไม่ถูกทำได้ เพียงถือดาบต่อหน้าตนเองได้เท่านั้น และแสงสีขาวจางๆ ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหนิงจือก่อตัวเป็นเกราะ ปัง มีเสียงดังทั่วทั้งเกาะซัวหลงดูเหมือนจะสั่นสะเทือนและร่างของหนิงจือก็บินออกไปกระแทกพื้นอย่างแรง การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้กู่ข่ายหยวนประหลาดใจ คุณชายหนิง กู่ข่ายหยวนรีบเข้ามาช่วยหนิงจือลุกขึ้น หนิงจือเช็ดเลือดจากมุมปากแล้วพูดด้วยท่าทางดุร้าย ไอเวนเอ้ย ร่างโคลนของเด็กคนนี้มีพลังจริงๆด้วยนี่แข็งแกร่งกว่าอิจิโร่วาตานาเบะมากด้วยนะ ดาบในมือของหนิงจื้อสว่างวาบจากนั้นลูกบอลแสงขนาดใหญ่ก็ดูเหมือนจะลอยขึ้นมาเหนือปลายดาบ และรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ปกคลุมร่างกายของหนิงจื้อ เมื่อกูข่ายหยวนเห็นสิ่งนี้เขาก็กำหมัดของเขาแน่นด้วยพรจากเข็มทิศหมัดของกูข่ายหยวนก็กลายเป็นลูกบอลแสงสองลูก บูม ลูกบอลแสงหลายลูกพุ่งตรงไปยังเฉินผิง เฉินผิงกัดฟันและเหวี่ยงดาบสังหารมังกรในมือของเขา และพลังดาบทั้งห้าก็ถูกเหวี่ยงออกไปอีกครั้ง ต่อต้านการโจมตีของหนิงจือและกู่ข่ายหยวน ตูมตูมตูม ทันใดนั้นลมหายใจเข้าปะทะกันหลายครั้งทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง กวนฝุ่นจนปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ราวกับระเบิดทางอากาศ อุ๊บ เฉินผิงกระอักเลือดออกมาเต็มปาก ร่างของเขากระแทกพื้นอย่างแรง และร่างโคลนเงาหลายตัวก็หายไปในทันที แม้ว่าเฉินผิงจะมีร่างโคลนเงาและร่างโคลนเงาก็ทรงพลังเช่นกัน แต่พลังปราณที่ร่างโคลนเงาใช้นั้นก็มาจากตันเถียนของเฉินผิงด้วย ในกรณีนี้พลังชี่ในตันเถียนของเฉินผิงจะถูกใช้ไป5เท่า และเขาจะไม่สามารถรักษามันไว้ได้เลย ในขณะนี้หน้าอกของเฉินผิงจมลงซี่โครงหลายซี่หักอย่างเห็นได้ชัด และพลังชี่ในตันเถียนของเขาก็เกือบจะหมดลง